แล้วช็อปร้อยแซ่ครับ
Protect Maximize Champ ค่ะ
วี เอส ครับผม Ultra Woven เจ็ดศูนย์ครับ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
วี เอส High Carbon แปดเก้าแปดค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยรุ่นนี้
น่าจะสองพันต้น
วิกเตอร์ครับ เก้าสิบ เค พี ครับ
แอสท็อปแปดแปดครับ
แปดแปดครับ
โยหลงเป็นไม้ตบถูกหนักของ วี เอส
ตัวอาร์ซูเปอร์ร้อย
Limited เหรอครับรุ่นนี้หู